คุณผู้ชมครับเวลาที่เราอยากจะช่วยโลกโลกสวยด้วยมือเราเรามีวิธีมากมายที่จะช่วยนะครับเรื่องของการลดโลกร้อนการใช้พลังงานอย่างสะอาดการใช้พลังงานอย่างประหยัดเราก็พยายามนะครับแต่บางทีเราก็ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรผมคนหนึ่งแหละคนเมืองไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับแต่ว่าพอเราเห็นว่ามีกระแสเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่เขาเรียกว่าโซล่าเซลล์เราก็อยากจะได้ความรู้นี้บ้างนะครับนี่จึงเป็นที่มาของการเชิญแขกรับเชิญของเราในวันนี้ผมอยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าโซล่าเซลล์นั้นประหยัดพลังงานได้มากน้อยขนาดไหนเอามาติดตั้งแทนไฟบ้านได้อย่างไรและที่สำคัญก็คือ มันลดค่าใช้จ่ายไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับคนเมืองอย่างผมนี่ที่สงสัยแล้วก็อยากรู้จริงๆไปพบกับคุณแสนศักดิ์ทองร้อยชั่งเจ้าของบริษัท ซันเนอร์ยี่เทคโนโลยีจำกัดสวัสดีครับคุณแสนศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังหนุ่มอยู่เลย นี่เป็นเจ้าของเอง
ครับผม
นะครับเปิดบริษัทมากี่ปีแล้ว
สองปีครับ
สองปีแล้วคุณผู้ชมนะอย่าอย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาธุรกิจมาคุยกันในรายการ เราได้เราได้ความรู้จากเขานะครับเพื่อที่เราจะมาเริ่มชีวิตใหม่ๆกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะช่วยโลกร้อนนี่เราจะทำกันอย่างไรนะครับเขามีความรู้ก็ต้องเชิญนะครับอยากจะถามนิดนึงนะครับตอนนี้คนตื่นตัวมากน้อยขนาดไหนการใช้โซลาร์เซลล์
ตอนนี้จากที่เราเห็นว่าคน เยอะมากทั้งภาคเกษตรกรรมนี่อันนี้เยอะมาก
ครับ คือภาคเกษตรนี่ชัดเจนอะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าไฟฟ้าอาจจะไปไม่ถึงหรือว่าถ้าถ้าจะต้องต่อสายไฟนี่คงลากยาวกัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เอาละลงทุนทีเดียวเลยอย่างนี้ที่บอกว่าภาคเกษตรใช้กันเยอะนี่ เขาทำไมเมื่อเปรียบเทียบกับไฟบ้านแล้วมันมันประหยัดกันอย่างไรบ้าง
เขาเปรียบเทียบแบบนี้ว่าคือสมมุติว่ามี ทุ่งนาหรือว่าสวนอยู่ไกลจากสายไฟฟ้าในการว่าเปรียบเทียบว่าเราจะลากสายไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
อันนี้ก็คือต้องลงทุนสูงเยอะบางทีเรามีบ้านเล็กๆเนี่ยจากที่ว่าเราจะลาก
อืม
สายไฟฟ้าเข้าไปเลยเนี่ย
ครับ
ลงทุนเยอะหลายแสนแต่ได้ปัจจุบันเนี่ยแค่ ไม่ หมื่นกว่าบาทหรือประมาณ
หมื่นกว่าบาท
ครับก็สามารถว่าดูทีวีอะไรพวกนี้แสงสว่างอะไรได้ครอบครัวเล็กๆนี่ก็สามารถดูละครอะไรได้ครับ
ก็ ครับ ครอบครัวเล็กๆอ่ะคุณแสนศักดิ์เกิดมาก็ดีเลยครอบครัวเล็กๆจำเป็นจะต้องใช้อะไรบ้างหนึ่ง ตู้เย็น
ครับ
ทีวี
ครับ
ไฟไฟไฟฟลูออเรสเซนต์กี่หลอด
ก็ สองหลอดหรือสี่หลอดสี่หลอดใช่
สองหลอดสี่หลอดประมาณนี้นะครับ
ครับ
หมดหรือยัง
กับทีวีหมดแล้ว
ก็คงไม่คง
ประมาณนี้ครับ
ต่างจังหวัดก็หรือว่าบ้านชนบทคงไม่มีเครื่องปั่นไฟฟ้าเอ้ยเขาไปคงไม่มีถึงขนาดต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเตาไมโครเวฟหรือ
ใช่
เครื่องซักผ้าหรอกนะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ต้องการใช้ไฟรวมแล้วต้องกี่วัตต์กี่แอมป์กี่อะไร
ครับ ใช่ ก็ประมาณเราใช้แผงหนึ่งร้อยวัตต์แบตเตอรี่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับแล้วก็
ครับ
เท่านี้และตัวมีตัวแปลงไฟหรือว่าตัวอินเวอร์เตอร์
ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับแล้วก็ตัวควบคุมการชาร์จ
อืม
สิบ แอมป์
ครับ
เท่านี้ก็สามารถดูทีวีแสงสว่าง
ก็ก็คือบอกทุกอย่างที่ผมเกริ่นไปเนี่ย
ใช่
ได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไฟสักสี่หลอดนะครับแล้วก็มีตู้เย็นมีเอ่ออ่ะพัดลมแล้วก็มีเอ่ออะอะไรนะทีวีแค่นี้ได้เลย
ครับ ครับถ้า ใช่คือถ้าเป็นตู้เย็นที่เราต้องต้องเสริม
อ๋อต้อง
เสริมก็ไปแล้วเพราะว่าตู้เย็นเนี่ยมันทำงานตลอดเวลา
ครับ อืม
แต่อย่างอื่นเนี่ยเราสามารถดูเป็นช่วงเวลากลางวันแล้วก็นอนแล้วก็ปิดแต่ตู้เย็นเนี่ยกินตลอด
อ๋อ แต่อย่างไรเสียก็หมื่นกว่าบาทในการลงทุน
ครับ
อยู่ดีครั้งแรกอยู่ดี
ใช่
นะครับเอ่ออุปกรณ์ที่ต้องลงทุนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็อุปกรณ์จะมีแผงนะครับ
แผงอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้แผงที่ที่ที่พูดถึงไอ้ไอ้ไอ้แผงที่สำหรับหนึ่งบ้านบ้านเล็กๆอันนี้อันนี้ไม่ใช่แต่ต้องใหญ่กว่านี้
ใช่ครับ อ่าจะจะจะใหญ่กว่านี้อ่าอันนี้ตัวเล็กๆเราครับ
ต้องใหญ่กว่านี้สักขนาดประมาณกี่เมตรคูณกี่เมตร
อ่าประมาณประมาณเมตรห้าสิบคูณห้าสิบห้าเซนครับ
เมตรห้าสิบ
ยาว
คูณห้าสิบห้า
ครับ
ก็คือเมตรประมาณประมาณเมตรครึ่งเมตรเมตรคูณเมตรครึ่ง
ครับ
อย่างนี้ถูกไหมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ใช้อันเดียวเลยเหรอ
โทษอ่า เมตรครึ่งคูณครึ่งเมตร
อ่าเมตรครึ่งคูณโอเคเมตรครึ่งคูณครึ่งเมตรอ่า
อ่าใช่ไหมห้าสิบห้า ใช่
อันนี้หนึ่งก็คือแผงโซล่าเซลล์
ครับ
นะครับอันเดียวแค่นี้เองเหรอแล้วก็เฉพาะแผงโซล่า
แผงแล้วก็มีแบตเตอรี่แต่ต้องใหญ่กว่านี้นะครับ
แบตเตอรี่ ต้องใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้จำลองมาให้ดูแล้วกันประมาณประมาณรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะมั้ย
ใช่ อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับก็คือใหญ่กว่านี้อีกหน่อยก็ประมาณหกสิบเซน
ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็จะมีตัวควบคุมการชาร์จนะครับหรือว่าอ่า
ครับ
regulator
ครับ
นะครับก็คือเราจะมีแผงต่อเข้ามาแล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่
อืม
และหลังจากนั้นเราก็จะมีตัวแปลงไฟอันนี้นะครับก็คือแปลงเป็นไฟบ้านก็คือจากแบตเตอรี่แปลงเป็นไฟบ้านเท่านี้ก็สามารถต่อทีวี
ครับ อืม ครับ อืม
หรือว่าหลอดไฟพัดลมอะไรได้ครับ
ครับ อืม เรื่องของสายไฟฟ้าต่างๆเราก็ต้องเดินสายกันอยู่แล้วนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรอีกครบหรือยัง หมดหรือยัง
ครับก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริม
ครับ
นะครับเป็นพวกหลอดไฟหรือทีวีเราก็มานำมาต่อได้
ครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวพลังงานจริงๆก็มาจาก แสงอาทิตย์นะครับทีนี้เวลารับแสงนี่มันรับได้แล้วก็เก็บได้หรือว่ามันมันหรือว่ามันมันยังไงมันมันมันต้องมีที่เก็บยังไงของมันไหม
อาทิตย์ใช่ครับ อ๋อก็คือหลักการนะครับก็คือการผลิตก็คือมันก็จะผลิตจาก
ครับ
โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เป็นตัวผลิตไฟนะครับก็คือเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้า
ครับ อืม ครับ
นะครับผ่าน ผ่านในตัว charger นี่ก็คือมันจะต่อระหว่างระหว่างแบตเตอรี่กับแผงนะครับเพื่อจะชาร์จประจุให้แบตเตอรี่นำพลังงานมาเก็บเอาไว้
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็จากนั้นเราเมื่อเราจะนำไปใช้งานเราก็ต้อง ใช้ตัวแปลงไฟนะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยแปลงไฟให้เป็นไฟบ้านหรือว่าที่เป็น
ครับ อืม
เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพื่อ
ครับ อืม
เพื่อให้มัน support จ่ายกระแสให้ไฟฟ้าเราได้นะครับ
คือ ว่าเวลาที่พระอาทิตย์มา เรามันก็เริ่มเก็บเลยหรือยังไงครับผม
ใช่ครับก็คือมันเริ่มตั้งแต่ถ้าเป็นประเทศไทยเราถ้าถ้าที่ดูก็เดี๋ยวนี้บางช่วงหน้าร้อน
ครับ ครับ
แดดจะมาตั้งแต่แปดโมงอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มแล้วบางอ่าไม่อยากพูดว่าอาจจะเจ็ดโมงครึ่งก็บางบางครั้งก็เป็นไปได้ช่วงหน้าร้อนนะครับอ่าก็ก็
ครับ ครับ อ้าว ครับ
แต่ว่าก็เราก็จะคิดอยู่ที่เบสอยู่ที่ประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ต่อวันนะครับ
ต่อวันในการชาร์จไฟ
ใช่ครับ
นะครับในขณะที่ชาร์จก็ใช้ไปได้ด้วย
ได้ด้วยครับครับ
นะครับ แล้วถ้าเกิดพระอาทิตย์ตกนี่ทำไงอ่ะพระเอ่อใช้ไม่ได้เลยหรืออย่างไร
อ่าเพราะว่าเราเก็บไว้ในแบตเตอรี่แหละ
เก็บอ๋อเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
แบตเตอรี่ที่ที่ผมที่บอกว่าลูกที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยใช่ไหม
ครับใช่
หกกี่เซนนะหกสิบ
ประมาณหกสิบเซนคูณ
หกสิบเซน มัน
ยี่สิบ
มันมันเก็บไว้ได้นานกี่ชั่วโมง
ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้คืออย่างที่สมมุติว่าแบตเตอรี่ร้อยแอมป์นะครับคือถ้าเกิดเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าร้อยแอมป์เนี่ยเราก็จะเปิดได้หนึ่งชั่วโมงแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ากินไม่ถึงขนาดนั้นถ้าบางบางตัวกินน้อยแค่หนึ่งแอมป์
ครับ ครับ อืม
อยู่ก็เปิดได้ทั้งคืน
เปิดได้ทั้งคืนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าพระอาทิตย์หายไป เราก็ทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆแล้วมันถูกเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ครับถูกเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ในยามที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ นะครับแล้วก็แดดไม่มาสมมุติว่าพอเช้ามาแล้วก็โอ้โหฟ้ามืดเร็ว อย่างเนี้ยเออมันยังเก็บพลังงานไหม
ก็ในกรณีก็ถ้าในแผงโซลาร์เซลล์นะครับมันก็จะชาร์จให้แต่น้อยถ้าในกรณีนี้เราต้องออกแบบดีไซน์เผื่อ
ครับ ครับ
ว่าในกรณีสมมุติว่าเราจะเผื่อว่า ปกติเราใช้วันต่อวันหรือเราอยากจะเผื่อไปสองวันสามวัน
อืม ครับ
แล้วแต่ลักษณะงานหรือ การนำไปใช้แต่ว่าก็คือโดยทั่วไปคนที่ใช้โดยชาวบ้านนำไปใช้เลยเขาจะรู้ว่าเขาต้องใช้แบบบริหารอ่าสมมติว่ามืดฟ้ามัวฝนเขาจะปรับพฤติกรรมของเขาเอง
ครับ อ๋อ
ว่าในการนำไปใช้ว่าอันนี้จะใช้แบบเหมือนเดิมไม่ได้หน้าฝนอะไรก็ต้องประหยัดคือเขาจะรู้
ครับ ครับ วิธีการบริหารของเขาแบบประหยัดนี่ทำยังไงครับผม คือหมายถึงว่าเขาจะใช้น้อยลงหรือว่าต้องสำรองแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งหรือยังไง
อ่าใช่ อ่าถ้าคนที่มีกำลังเขาก็จะอ่ายังไงก็ฉันก็อยากจะดูทีวีตลอดอย่างนี้เขาก็จะเพิ่ม
ครับ ครับ
แบตเพิ่มแผงเพื่อสำรองแบตอ่าการเก็บ
หมายถึงว่าแผงทั้งเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์
ครับผม
เพิ่มแบตเตอรี่สำรอง
ใช่ครับ
เอาไว้เผื่อบางทีช่วงหน้าฝนหรืออะไรที่แดดไม่ค่อยมา
ครับ อ่าใช่เขาก็จะเผื่อไว้ครับ
นะครับ แดดแรงแดดน้อยมีผลในการเก็บไหมครับ
มีครับ
แรงมากโอ้โหแสบผิวเหลือเกินแต่เก็บพลังงานได้ดีเหลือเกินอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าจริงๆแล้วแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยชอบแสงแต่ไม่ชอบความร้อนมันจะแปรแปรผันตรงกับแสงนะครับแต่แปรผกผันกับความร้อนคือจากช่วงที่ว่าบางทีเราเห็นว่าแดดแรงมากแต่ร้อนคือซึ่งแน่นอนละแสงกับความร้อนจะมาด้วยกัน
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ครับแต่ทีนี้ว่า
ยิ่งเที่ยงเป้งเที่ยงตรงแล้วไม่มีเมฆนี่โอ้โห
ใช่
และทั้งทั้งแดดแรงและก็ร้อน
ครับ
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของความร้อน
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ถูกไหมถูกไหม
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณแดดความเข้มของแดด
ใช่แสงแสงใช่ครับของแสง
โอ้ ครับ
คือถ้าร้อนมากเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสูญเสียคือทุกระบบถ้าถ้ามีความร้อนมันก็จะทำให้เกิดการสูญเสีย
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถถ่ายเทความร้อนได้ดีอันเนี้ยก็คือ แผงโซลาร์เซลล์จะชอบมากอ่าก็คือจะมันจะขึ้นเต็ม
ครับ
maximum ของ
ครับ
ของตัวไปเลยที่มันจะสามารถทำได้
ข้อเสียของมันมีบ้างไหมอย่างเช่นแผงโซลาร์เซลล์ไม่เหมาะสมกับการใช้กับคอมพิวเตอร์หรืออะไรบางอย่างซึ่งมันไม่เสถียร เดี๋ยวมันเกิดจากการ spark ช็อตเป็นระยะระยะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆแล้วมีส่วนไหม
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าตัวแผงเนี่ยเป็นตัวผลิต
ครับ
ส่วนระบบไฟว่าจะนิ่งถึงขนาดไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับเราตัวที่เราออกแบบนั่นหมายถึงว่าหรือตัวแปลงไฟ
ครับ อืมอืมอืม
ว่ามีคุณภาพหรือไม่
ครับ
ครับคือถ้าตรงนี้จากนี้แปลงไฟแล้วไฟออกนิ่งคือมันก็จะไม่ทำให้ระบบของเรามีปัญหา
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวแปลงไฟไม่นิ่งไฟไม่เรียบอย่างเนี้ยก็ก็จะส่งผลต่ออุปกรณ์
มันมีอุปกรณ์เสริมไหมที่ทำให้ไฟนิ่ง
ก็จริงๆไม่ต้องมีอะไรมากครับแค่เราใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพแค่นั้น
แสดงว่าเรื่องของคอมพิวเตอร์อะไรก็ไม่ได้มีผลอะไรก็ใช้ได้ปกติเหมือนกัน
ใช่ ครับใช่ครับ
นะครับ
ครับ
อืม มีอะไรบ้างที่ เอ่อคนที่สนใจนี้ต้องรู้เพิ่มเติมอีกคำถามที่เจอบ่อย
คำถามที่เจอมาก็ หนึ่งก็คือถ้าเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ต้องดูพื้นที่นะครับว่าเพียงพอต่อการติดไหม
ๆครับ อืม
แล้วก็หนึ่งก็ก็สองก็ต้องไม่มีอะไรบังนะครับอันนี้ไม่ควรเลย
ครับ อ๋อหมายถึงว่าไปอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ก็ไม่ควร
อันนี้ไม่ไม่ไม่ควรคือใช่อย่าให้มีข้อจำกัดพวกนี้คือถ้าเกิดมีแสงแดดมาถึงคือทุกอย่างเป็นไปได้หมดคือจากที่ทางผมทำมาก็คือออกแบบระบบตรงนี้เพื่อไป
ครับ ครับ อืม ครับ
support support ความต้องการของของลูกค้าหรือว่าคนที่จะนำไปใช้นะครับคือเขามีโจทย์แล้วว่าอยากจะเอาตรงนี้ตรงนี้ไปใช้
ครับ อืมอืม ครับ
อ่าออกเราก็ออกแบบระบบ
ครับ
ครับ
ผมเห็นว่าเขาไปติดตั้งกันบนหลังคาบ้างล่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
กลางทุ่งบ้างล่ะตกลงมันต้องยังไงมันต้องเอียงรับแสงยังไงหรือว่าวางกับวางตรงๆระนาบเหมือนกับวางวางไปเลยหรือว่าต้องเอียงขนาดไหน
โดยทฤษฎีนะครับประเทศไทยเราก็คือเราต้องเอียงไปทางทิศใต้ทำมุม ถ้ามุมที่ดีเลยก็สิบห้าองศา
เอียงไปทางทิศใต้สิบห้าองศา
ใช่ ครับ
นะครับทำไมต้องไปทิศใต้อะ
เพราะว่าพระอาทิตย์โคจรขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ
ครับ
ก็คือเราจะได้แสงตลอดทั้งวันตั้งแต่
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอียงไปทางทิศตะวันออกพอพอพระอาทิตย์ไปไปไปทางทิศตะวันตกนี่หมดแสงไม่เราก็เลยไม่ได้รับเลย
อ่าอ่าใช่
เราก็ต้องเอียงไปทางทิศใต้เพื่อจะรับทั้งตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
เรา ใช่ ใช่เราจะได้ตลอดทั้งวันครับตั้งแต่เช้าครับ
อ๋อ เราจะได้ตลอดทั้งวันแต่ว่าเอียงสิบห้าองศา
ครับ
นะครับ
สิบห้าถึงสามสิบแต่ถ้าถ้าดีก็สามสิบห้าองศากำลังดีครับ
สิบห้าถึงสามสิบ ครับ ผมเห็นบาง บางบ้านทำไมติดเยอะอย่างนั้นน่ะทำไมทำไมความต้องการมันเหมือนกับว่ามันกลายเป็นหลังคาอีกมันกลายเป็นกระเบื้องไปเลยอ่ะอย่างนั้นหรือเปล่ากระเบื้องมุงหลังคาไปเลย
อ่า ใช่ใช่บางคนก็ไปทำเป็นหลังคาลงรถเพราะว่าคนที่ทำแล้วเนี่ย เอ่อจากที่เราสัมผัสมาคือเขาจะมีความสุขมากขึ้นในการที่ว่าจากที่ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ย
ครับ
อ่า ลูกน้องหรือว่าบ้านเราเปิดแอร์เปิดอะไรเนี่ยคือจากเมื่อก่อนเปิดแล้วก็มีแต่จ่ายอย่างเดียว
ครับ อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเรามีลงทุนเรามีโซล่าเซลล์เนี่ย
ครับ
ก็คืออ่าพอเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราจะได้คืนและทำให้ว่าเออมันมีเขามีความสุขมากขึ้นแล้วก็เขาก็ทำเพิ่มมากขึ้น
ครับ โอ้ทำเพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่ขยายไปเรื่อยๆ
ครับ เคยมีการ คำนวณกันไหมว่าลงทุนแล้วมันประหยัดค่าไฟบ้านที่ใช้ปกติถ้าเกิดเขาใช้ปกติแล้วก็ไปต่อสายไฟมานี่มันประหยัดลดลงกว่ากันเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าต่อสายขึ้นอยู่กับปริมาณนะครับคือถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วประมาณก็เอ่อถ้าขอลากสายเนี่ยประมาณสองแสนน่าจะขึ้น
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่เยอะ เราลงทุนก็ห้าหมื่นยังไม่ถึงเลย
เอาฮะ
อ่าอันนี้คุ้มค่าแน่นอน
ครับ
สองก็คือถ้าเกิดว่าใช้น้ำมันอันนี้เราสามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่าถ้าใช้น้ำมันเนี่ยทั้งปีต่อเดือนเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
กับการว่าเรามาทำลงทุนตรงนี้
ครับ
อ่าเท่าไหร่
อืม
คือโดยทั่วไปที่ใช้น้ำมันก็ ปีเดียวก็คืนทุนถ้าใช่ถ้าใช้น้ำมันเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้เลยใช้เครื่องปั่นไฟกับเพราะว่าน้ำมันมันแพง
ปีเดียวก็คืนทุน อืม ครับ อืม
อ่าแล้วก็คิดจากคอสตรงนั้นเนี่ยลงทุนตรงนั้นมาลงทุนในตรงนี้เขาจากที่เราทำให้เขาคิดเขา
ครับ
คือหนึ่งปีคืนทุนไม่ถึง
โอ้ การผมขอถามนิดนึงเรื่องของการเอียงของไอ้เจ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ
ครับ
มันก็ไปสะท้อนบ้านชาวบ้านเขาอะ
ครับ
มันกวนเขาไหมอะแล้วมันถึงขนาดทำให้วิ่ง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 ไอ้ความวิ่ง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 เนี่ยมันมันส่งผลอะไรไหมอย่างเช่นมันสะท้อนไปโดนตึกข้างๆมันสะท้อนไปเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันไปวิ่งวิ่งชาวบ้านเขามั่งเขาจะเวียนหัวไหมเขาจะมาว่าเราไหมเขาจะรำคาญไหมอะจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ จริงๆก็มันมันขึ้นอยู่กับชนิด
อ๋อมีชนิดของมันด้วย
ของ อ่าใช่ที่สะท้อนมากน้อยแล้วก็คือมุมมีส่วน
ครับ ครับ
คือในตรงนี้คือในก่อนติดตั้งนี้เราต้องสำรวจก่อนว่า อ่าผลกระทบ
อืม
โดยรอบเนี่ยมันจะมีอะไรไหมเอ๊ะ
แต่มันส่งผลแน่ๆ
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าถ้ามันเป็นตึก
ก็ใช่ อ่า
มันสะท้อนใส่บ้านคนอื่นเขาเขาอาจจะรำคาญอันนี้เราเราก็ต้องคำนวณด้วย
ครับ ครับใช่ใช่ใช่ครับ
อืมนะครับผมถามนิดนึงถ้าผมเป็นคนเมืองโหจริงๆแล้ว เมืองจ๋าแหละไม่เป็นหรอกนะครับและ เราอยากจะเริ่ม เริ่มเอาไอ้เนี่ยไปแทนที่บ้านสมมติมีบ้านเดี่ยวแล้วก็ของเดิมมีอยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะเริ่มเข้าไปแทนที่เนี่ยเริ่มอะไรได้บ้างอย่างเช่น เอ่อเรื่องของ เดี๋ยวนี้มันมีแผงโซล่าเซลล์ที่พอมันก็มีการเขาเรียกว่าอะไรดี อย่างไฟพอตกกลางคืนมาปุ๊บมันทำงานอัตโนมัติเลย
ครับ
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับหรือแม้แต่อะไรผมก็ไม่ทราบที่คนเมืองสามารถเอาโซล่าเซลล์มาทดแทนอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ ก็อย่างเนี้ยถูกถูกต้องเลยครับถูกทางเลยในการว่าเอาไปใช้ในส่วนของแสงสว่างเพราะหลอดไฟเนี่ยกินกระแสน้อยแล้วมันเหมาะมากๆกับโซลาร์เซลล์และเดี๋ยวนี้มันมีหลอดพกประหยัดไฟอะไรพวกเนี้ยเอามาใช้ก็คืออย่างเงี้ยสามารถเข้าไปแทนที่ได้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ แล้วถ้าบวกกับโซลาร์เซลล์ไปรวมกับระบบที่เขาเขาเรียกว่ามันรู้เวลาของมันอะรู้เวลาเปิดเวลาปิดเราทำได้ด้วยใช่ไหมไอไอเขาเรียกว่า
อ่าทำได้อยู่แล้วครับ
timer หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่อย่างอย่างนี้ง่ายมากครับเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องเสียคือคือเสียครั้งเดียวเลย
อ่า ใช่ครับ
ค่าไฟฟ้ารัฐละหลวงก็ก็จะไม่ได้แอมเราแล้วอา
ครับ ใช่ อ่าค่รับเหมือนบางบ้านเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเขาคือคนที่เขาผมเชื่อว่าคนที่เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาเห็นอะไรบางอย่างคือทำแหละคือบางบางทีเขาไม่อยู่บ้านอย่างเนี้ยครับ
ครับ ครับ
เขาก็เอาระบบพวกเนี้ยไปติดตั้งไว้มันเหมือนว่ามีคนมาอยู่บ้านไฟมัน
มี มีเจ้าเจ้าเจ้าบ้านอยู่เจ้าของบ้านอยู่ตลอดอ่า
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็
ครับ
ก็สามารถว่าอ่าทำให้ขโมยกลัวได้เพราะว่าเหมือนว่ามีคนอยู่มีแสงสว่างไอ้อย่างเงี้ยทำกันเยอะครับเดี๋ยวนี้
ครับ โซลาร์เซลล์ถูกเอาไปประยุกต์กับอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อระบบเปิดปิดประตูไหมหรือว่าระบบ alarm เตือนภัยยังไงมีอย่างนั้นเขาทำกันได้หรือเปล่าครับผม
อ่าได้ครับก็เริ่มมีเยอะขึ้นทั้งกล้องวงจรปิด
อืม
นะครับก็ที่เห็นกันทั่วไปก็อย่างไรไฟจราจรก็ก็มีกันเยอะ
โอ้เออเออผมเห็นบนหัวไฟจราจรมีหมวกด้วยจริงๆแล้วมันคือแผงโซลาร์เซลล์
นะใช่ อ่า อ่า ใช่ใช่ครับใช่
อายุการใช้งานของแผงแบบนี้เนี่ยคือผมก็เห็นว่าเมื่อก่อนนี้มันเหมือนกระจกแต่ตอนนี้มันเหมือนกับไม่ใช่อ่ะตกลงมันคืออะไรแล้วมันก็ทนมีอายุได้นานเท่าไหร่ทนแรงกระแทกได้ขนาดไหน
ก็อายุการใช้งานนะครับก็
ครับ
มากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ยี่สิบห้าปี
นี่ครับ
ถ้าถ้ามันอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยยี่สิบห้าปี
ใช่
โดนฝนโดนอะไรก็ไม่เป็นไรโดนแดดก็ไม่มันไม่กรอบเลยเหรอครับเนี่ยดู
ครับ อ่าจริงๆมันเป็นกระจกนิรภัยนะครับอ่าก็คือถ้าเกิดว่า
เสียเปล่าไม่รู้
มันจะไม่แตกแบบว่าแหวกอย่างนี้อะไรนะคือจะถือว่ามันมันมีโดนแรงกระแทกแบบ
ครับ ครับ
เยอะพอสมควรอ่ะ
อ่า
มากถึงก็
สมมุติว่ากิ่งไม้มันหักลงมาอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ่าเป็นไปได้
แล้วเวลาแตกนี่มันมันสมมติมันแตกเป็นอันๆหรือว่าถ้าแตกปุ๊บนี่ก็คือหมดไปเลยเสียไปเลยทั้งทั้งแผงเลย
มันจะไม่ร่วงนะครับคือแตกแหละเวลามันแตกเนี่ยมันจะเป็นจุด
ครับ แล้ว มันจะเป็นจุดจุดจุดแสดงว่าที่เสียคือเสียเป็นจุดจุดจุดอันอันไหนที่ร้าวแตกก็คืออันนั้นคือใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ก็ อ่าเป็น อ่าก็คือรับแสงไม่ดี
รับแสงไม่ดีแต่โดยรวมๆแล้วมันยังใช้ได้อยู่
ใช่ ใช้ได้ครับถ้าเราไม่โดนทั้งแผงครับ
โอ้ครับผม
ครับ
ยี ยี่สิบห้า ปี
ครับ
ด้วยวัสดุสมัยใหม่สมัยนี้
ครับ ใช่
นะครับ มันไม่อ่อนไม่ยวบไปอะไรใช่ไหม
ไม่ครับเพราะว่าคือเขาออกแบบมาพวกเทคโนโลยีพวกเนี้ยเขาจะใช้ในเมืองนอกก่อนมันต้องลมรับแรงอ่าหิมะพวกเนี้ย
มัน ครับ แรงหิมะ
ใช่น้ำหนักเออ
ครับโอ้หิมะผมก็เมืองไทยไม่มีโอ้เมืองไทย
อ่าไม่มีใช่ไหม
มันร้อนแล้วมันนับวันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มันร้อนทนทานสี่ห้าชั่วโมงนี้มันจะอยู่ได้ถึงยี่สิบห้าปีเลย
อ่า ใช่ ใช่จริงๆมันมากกว่าคือคือประสิทธิภาพเขาคิดอย่างนี้เทคโนโลยีมันไปถึงตอนนี้ก็
โอ้โห ครับ
สิบห้า สิบห้าปีเขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วแล้วก็ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆยังสามารถใช้ได้อยู่แต่เธอไปถึงตอนตอนนั้นแล้ว
อืม ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ๋อ
กับการว่าจะเปลี่ยนใหม่หรือทิ้งหรือจะยังไงต่อเนี่ย
ครับ ครับ
ครับมันเหมือนอ่าพอๆกับอายุตัวบ้านแหละนะครับถ้าเกิดว่า
อ๋อครับผมเคยเห็นเดี๋ยวนี้เขาก็ไปใช้กับอย่างอื่นอย่างเช่นการให้อาหารสัตว์พอเราตั้งเวลาแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีอะไรที่แบบอัตโนมัติเลยหรือแม้แต่การรดน้ำต้นไม้ด้วยแผงโซลาร์เซลล์เขาก็มีการทำไปเรียบร้อยแล้ว
หลังคา ครับ ครับ ครับ
โซลาร์เซลล์ยังถูกประยุกต์ไปใช้กับอะไรอีกบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วสามารถทำได้ทุกอย่างที่ต้องการกระแสไฟฟ้า
อะไรก็ได้ที่ต้องการกระแสไฟฟ้ามันช่วยได้หมดเลย
ใช่ ใช่ ครับ ได้หมดครับ
นะครับในอนาคต มันจะเล็กลงไหมอ่ะคือโหบางที่นั้นทำไมมันต้องเยอะขนาดมันต้องมันต้องทำกันทิ้งเป็นสนามเลยอ่ะเดี๋ยวอนาคตมันจะเล็กลงไหม
อ่าตอนนี้ไปถึงที่ว่าน้ำหนักเบาลงมีแล้ว
ครับ
คือแบบ flexible แบบที่
ยืดเอ่อเบาลง
ยืดหยุ่น เบาครับแล้วก็แน่นอนคือคือเล็กลงเนี่ยต้องมีแน่
ครับ ครับ
ครับขนาดเล็กลงกับจากที่ว่าหนึ่งร้อยวัตต์ขนาด หนึ่งเมตรกว่าอย่างนี้ก็คือจะเล็กลงก็คือมันจะอยู่ที่เซลล์ซึ่งถ้าเกิดว่าเซลล์มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือมันจะเล็กลงแล้วใช้พื้นที่น้อยลง
ครับ อ่า อ่า ครับ อืม ครับ
ครับ
คนเมืองจะทำไงคุณผู้ชมครับเมื่อเอ่ออาชีพของการเป็นสื่อมวลชนของผมนี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วเมื่อสามสิบ ประมาณผมยังละอ่อนอยู่เลยนะบ้านที่ผมเห็นว่าเป็นบ้านที่ใช้โซลาร์เซลล์ครั้งแรกคนแรกนี่ก็คือคุณหญิงตาวิเศษเนี่ยนะครับลูกสาวของคุณเอ่อ เอ่อชินโสพลพานิชธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะแล้วก็เธอก็เป็นเจ้าแม่ตาวิเศษนี่แหละนะครับบ้านของท่านนี่ใช้โซลาร์เซลล์นะนั่นเป็นตะลึงมากเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ตอนนี้คนเมืองหันกลับมาใช้โซลาร์เซลล์เยอะไหม
มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น
ก็ทำยังไงคือก่อนก่อนจะตั้งแต่ตอนคิดว่าจะสร้างบ้านเลยใช่ไหมก็ต้องมีไอ้นี่จะได้ไม่ต้องมีไฟฟ้ามาจากหลวงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ครับ ใช่ ก็ยังต้องมีอยู่หรือว่าแยกไปเฉพาะบางส่วนนะครับอ่าก็คือบางคือระบบมันต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสามารถทำได้แบบว่า
ครับ ครับ
เราจะทำแบบเป็นระบบลดค่าไฟก็เป็นซึ่งเป็นระบบ on grid หรือเป็นระบบผสมหรือจะทำแยกไปเลย
อ๋อ จะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็ได้จะผสมกับไฟหลวงก็ได้
ใช่ ก็ได้ครับ
นะครับ
ใช่
หรือว่าจะใช้แบบเขาเรียกน้ำมันกับแก๊สตัดไปตัดมาอย่างนี้ก็ได้โอ้ทำได้ทุกอย่างเลย
ได้ได้ ครับ
นะครับ แล้วถ้าจะติดต่อคุณแสนศักดิ์ทองร้อยชั่ง เจ้าของบริษัท Synergy Technology จำกัดนี่ ติดต่อไปที่ไหน
ก็บริษัทตั้งอยู่ที่ สามสิบเก้าทับหนึ่งห้าถนนคลองลำเจียก
ครับ
เขต คลองกลุ่ม
ของกลุ่มบึงกลุ่มอ่ะ
บึงกลุ่มนะครับ ครับ
เอาเบอร์โทรเลย
เบอร์โทรนะครับศูนย์
ครับ
แปด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สี่ สี่ นะครับก็ท่าน
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สี่ สี่ นะครับ
ครับ เข้าไปที่ Facebook หรือเว็บไซต์มีไหม
เว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันเนอร์ยี่เทคโนโลยี ดอท คอม นะครับ
ซันเนอร์ยี่เทคโนโลยี ดอทคอม
ครับหรือคีย์ก็ไปใน Google ก็ได้ครับ search ใน Google นะตอนนี้คำว่าโซลาร์เซลล์ก็น่าจะเจอเว็บไซต์ของผมก็เจอ
อ๋อ ครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วมีไม่กี่เจ้าเท่าไหร่นะ ผมเห็นนะ ก็คือที่จะให้ความรู้ไปด้วย ขายของไปด้วย แต่ว่าผมถือว่างานนี้มาให้ความรู้กับประชาชนก็แล้วกัน มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กล้าๆกลัวๆในการตัดสินใจที่จะใช้โซลาร์เซลล์ไหม
ก็ทางผมก็ยินดีนะครับแล้วก็ ให้คำปรึกษาในการก่อนนำโซลาร์เซลล์ไปใช้นะครับคือทางผมให้ท่านตัดสินใจเองก็เข้าไปที่บริษัทได้นะครับเพื่อไปปรึกษาแนวทางตรงนี้ว่าหรือไปดูงานดูอะไรก่อนได้ครับก่อนที่ว่าจะทำจริงเพราะว่าทางเราก็
ครับ อืม ครับ
อยากให้เกิดความคุ้มค่าในการเอาไปใช้งาน
ครับ
นะครับ
มีการ เปิดอบรมไหม แล้วก็ให้คนเขาไปศึกษาก่อน แล้วก็อ่ะอยากจะไปซื้อเป็นเซ็ตสำเร็จรูป แล้วก็เอาไปทำเองอะไรอย่างเงี้ย
มีครับก็คือทุกคนที่ไป คือถ้าคนไม่มีพื้นฐาน ทางด้านช่างก็คือทางเราจะจะสอนจะเทรนให้ในการว่าถ้าอยากจะติดตั้งเองเขาอยากจะสนุกการนี้เราเราสามารถทำให้ได้ว่าเขาไปทำเองได้
ครับ ครับ
โดยที่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าติดตั้งอะไรพวกนี้
ไปทำเอง ทำเป็นเซ็ตสำเร็จรูปไว้
ใช่ ใช่ครับก็เป็น plug and play ได้ก็ล่าสุดที่ทำให้ขนาดว่า แม่ชีเขา ไม่มีไฟ
อ๋อฮะ
การนี้เราสามารถทำให้ได้โดยที่ว่าส่งไปเนี่ยโดยเราไม่ต้องไปติดตั้งเขาสามารถติดตั้งเองได้
ครับ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดจริงๆ เอาละครับ ไม่ค่อยเอ่อลังเลแล้วนะ อย่าอย่าไปลังเลมากนะครับ ถ้าเราอยากจะช่วยโลกร้อนอย่างเป็นรูปธรรม คนเมืองก็ทำได้นะ คนเมืองชอบอ้างว่าไม่รู้จะทำยังไงดี ก็มันสำเร็จรูปมาแล้ว ไปซื้อบ้านไปซื้อคอนโดมาครบแล้วนี่ แล้วจะทำยังไง แต่หนึ่งใช้ให้อย่างประหยัดของที่มีอยู่ใช้อย่างประหยัด และถ้ามีของชิ้นต่อๆไปคิดดีๆ ว่าจะมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ดีหรือไม่ดีนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเป็น ไม่ ไม่ใช่แค่ รักรักรักโลกแต่ปากอะโลกสวยโลกสวยแล้วยังไงต่อล่ะ ลงมือลงมือลงมือด้วยกันทำลงมือด้วยกันทำ นะครับ คนที่ ส่วนใหญ่คนที่มาติดต่อเขาอยากเขาคิดถึงอะไร
เขาคือคนที่ทำแรกๆเลยมามีกรีนในหัวใจก่อนเลย
ความเขียวความอนุรักษ์ในหัวใจ
ใช่ใช่ใช่อยากจะช่วยโลกอันนี้มาก่อนเลย
อืม ครับ
ไม่คำนึงถึงงบประมาณหรือว่าอะไรแต่ว่าเขาก็เขาคือพูดง่ายเขามีกำลังก่อนครับ
ครับ
แล้วก็ แต่แล้วก็มาหลังๆก็คนอยากจะเอาไปใช้ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม
ก็เราก็พบว่า ประเทศไทยก็ยังมีที่ที่ไม่มีแสงสว่างก็อีกเยอะเหมือนกัน
ครับ
ก็ที่เอาส่วนนี้ไปใช้
อืมขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ผมได้ความรู้และก็ได้แรงบันดาลใจมากมายคุณผู้ชมได้เหมือนผมหรือเปล่านะครับได้ไม่ได้ไม่รู้ไปลองกันละกันขอบคุณคุณแสนศักดิ์ทองร้อยชั่งเจ้าของบริษัท Synergy Technology จำกัดขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูรายการนี้ย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube พิมพ์คำว่า สิบสาม สยามไทย สอง นะครับแล้วก็ไปย้อนดูทุกรายการของเราได้อย่างรายการวันนี้ออกณตอนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีจิตอาสามีโครงการดีๆอยากจะ มีสื่อเช่น สิบสาม สยามไทยได้ประชาสัมพันธ์โครงการของท่านอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับแล้วก็อยากอยากอย่าใช้ความพยายามของท่านที่จะใช้ตัวท่านเองประชาสัมพันธ์บางครั้งพึ่งสื่อดีกว่า สิบสาม สยามไทยพึ่งได้นะครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราและก็ขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ